สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปลาจากตลาด ปลาตลาด ปลาส้มจากตลาด กับอันนี้จากตลาดนะ นี่จากบิ๊กซีนะ ดูว่ารสชาติจะต่างกันไหมครับ อันดับแรกนะครับ เราจะกินของจากตลาดก่อน จะเนื้อแดงลายนะครับ เนื้อแดงลาย
อร่อย
เป็นไง จืดๆ ไหม
รู้สึกจืดๆ เนาะ ยังไม่มีกลิ่นปลาเท่าไหร่ อันนี้ของจากบิ๊กซีนะ ของจากบิ๊กซี พันธุ์อะไรวะ
นอร์เวย์
นอร์เวย์ อร่อย ใช่ ดูของบิ๊กซีก่อนนะครับ จะไม่มีลาย ไม่มีแดง อื้อหือ กลิ่นปลามันออก มีกลิ่น อร่อยกว่า ซื้อของจากบิ๊กซีเถอะ เดี๋ยว ขาวมาก กินเบียร์ก่อน
กินมาถึงนี่เลย